นะ
แล้วแล้วอย่างตอนตอนในห้องคลอดเนี่ยตอนที่คลอดอะเนาะวันวันที่ที่ต้องเข้าไปในห้องคลอดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อ่ะฮะ
ตอนนั้นปิ๊บอยู่ในห้องคลอดได้ไหม
อยู่ฮะอยู่อยู่อยู่
อ่า
คือคืออันนี้เป็น moment ที่เหลือเชื่อมากเพราะว่าภรรยาผมเนี่ยจะต้องคือ process ง่ายๆเลยผมเนี่ยต้องรออยู่ข้างนอกก่อน
ครับ
ภรรยาเนี่ยจะต้องไปนอนบนเตียงแล้วก็ถูกเข็นเข้าไปในห้องผ่าตัด
โอเค
เพื่อที่จะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกมอมยา
อ่าโอเค
แต่จริงๆมันมีสองแบบก็คือเขาเรียกวางยาสลบอะแต่นี่มีสองประเภทคือคุณจะวางยาสลบหรือบล็อกหลัง
อ่าอ่า อ่าโอเค
อ่าแล้วอย่างคุณดวงเนี่ยเวลาคนที่มีประวัติในการรักษาโรคความดันเนี่ยเขาขอให้เป็นบล็อกหลังดีกว่า
อืม อืมยาสลบอันตราย
ยาสลบเดี๋ยวคุณแพ้เดี๋ยวคุณอะไรช็อกอะไรไปนะฮะ
อืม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 
ซึ่งซึ่งซึ่งบล็อกหลังเนี่ยดี
อืม
เพราะว่าอะไรคุณมีสติตลอดเวลาแต่ช่วงล่างคุณ <laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลย อะไรอย่างนั้นนะฮะนะฮะ
เออเออ แล้วก็เออ
ซึ่งซึ่งภรรยาเข้าไปวางเข้าไปวางยาเนี่ยเข้าไปบล็อกหลังประมาณสิบห้านาที
อืม
เราจะต้องนั่งอยู่ข้างนอกคนเดียว
เป็นไงฮะตอนช่วงนั้น
โอ้โหมันเป็น moment ที่แบบเฮ้ยมันคิดคิดมันตื่นเต้นนั่นแหละแต่
อืมอืม
มันพูดลำบากจริงๆกังวลตื่นเต้นทุกอย่างอ่ะเออแต่ผมสงบด้วยกันแบบจำได้ว่าสวดมนต์ไปเรื่อย
คือกังวลด้วยใช่ไหมคือกังวลไหมว่า อืมอืม อ๋อเพราะเราไปปฏิบัติธรรมอ่ะ
ๆใช่ใช่ใช่ก็สวดมนต์นะโมตัสสะอะไรก็ว่าไป
อืม
ใส่ไปเรื่อยๆใจจริงๆไม่ได้สวดเยอะหรอกแต่ว่านั่งสมาธิกำหนดกำหนดจิตแบบให้มันว่างที่สุดให้มันนิ่งที่สุดใช่ใช่ใช่เป็น meditation อย่างนั้น
<laughs> อ่าโอเค อืมอยู่กับลมหายใจอืม ดีดีดีมากเลยทีนี้พอพอบล็อกหลังเสร็จละเราเข้าไปในห้องผ่าตัด
เออ อ่ะเขาเรียกเลยบอกคุณพ่อ
อ่า
คุณแม่พร้อมแล้วอ่ะก็เข้าไปเหมือนในหนังเลยพอเข้าไปโอ้โหเฮ้ยมันมันมีคนเยอะกว่าที่คิด
<laughs> โอเค อ้าวโอเค
คือจะมีหมอที่วางที่บล็อกหลังให้มีคุณหมอผ่าตัดสองคนก็คือ
เออ เออ เออ
ก็คือหมอออม
อืมอืม
กับอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ช่วย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีทีมงานอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะห้าคน
โอเค โอเค
ก็เจ็ดหกเจ็ดคนแปดคน
ครับแล้วเขาก็จะเริ่มทำการผ่า
ใช่พอเสร็จเขาก็จะ นั่นนั่นผ้าไว้
อ่าอ่า
คือนั่นผ้าไว้
คือคุณปิ๊บนั่ง
คือถ้าผมยืนดูก็คงเห็นว่าท้องภรรยาแหวกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> โอเค โอเคคือปิ๊บนั่งข้างๆตั้งนั่งข้างๆภรรยาเลย
นั่งข้างๆแล้วผมก็ เขาเรียกสงบเสงี่ยมอะจับมือเพราะว่าถ้า
จับมือ อืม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 
ลุกขึ้นไปผมอาจจะเป็นลมไปเลยก็ได้
<laughs> โอเคทีนี้ทีนี้พอเริ่มผ่าละ
อืม
หมอเขาต้องเอาเด็กออกมาเนาะ
คือคือตอนแรกมันตลกมากเพราะมันเป็น
คือตอน
moment ที่แบบแต่ก็เราก็แบบเอ๊ะทำไมมันนานจังเออ
เออเออ
ทำไม
<laughs> ก็แค่แค่ผ่าแล้วก็หยิบออกมา
ทำไมลูกลูกมันไม่ออกมา
<laughs> เออ
<laughs> ผมว่าเป็นสิบนาทีได้อะ
อ๋อโอเค
จนอูแวแรกอะ
แวร์แรกประมาณนี้ไหมฮะ
โอ้ ดังกว่านี้เยอะฮะ
อ๋อดังกว่านี้
คือร้องแบบอูแวเอออย่างนี้เลยคือแบบใช่โอ้โหนี่คุณมี
<laughs> อ๋ออย่างนี้เลยป่ะอย่างนี้เลยป่ะ อ๋อ
sound effect
ไอ้ moment เนี้ยผมอยากรู้อันนี้ส่วนตัวเลยรู้สึกยังไงปิ๊บไง
คือคล้ายๆมันตื่นเต้นแบบขนลุกพร้อมกับอะไรรู้ไหมคุณยุทธ
อืม อืม
อย่างผมมือกลองใช่ไหม
ครับ
ใจคุณเหมือนเหมือนเป็นจังหวะกลองอะตุบ
บีดบีดมาเลย
ตุบตุบตุบเฮ้ยจนผมผมยังตกใจเพราะว่าผมอย่างที่บอกคือผมจะตั้งสติให้มันมีสมาธิอะ
อืมอืม
ทำใจให้ว่างเปล่าแต่ตอนนั้นมันไม่อยู่แล้ว มันตุบตุบตุบเหมือนคุณอยู่ในเทคอะ
อืม
เฮ้ยจริงๆได้ยินเสียงลูกก่อน
ซึ่งเราได้ยินเสียงลูกก่อนแล้วแล้วหมอเขาก็
พอได้ยินเสียงลูกแล้วก็หยิบลูกขึ้นมา
หยิบลูกขึ้นมา หยิบยังไงหยิบเขาอุ้ม
คือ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 หยิบเหมือนไก่อะ
<chuckles> อ๋อหยิบขา
จับข้อเท้าแล้วขึ้นมาเลยเขาเขาเป็นวิธีฮะมันต้องหยิบอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อโอเค <chuckles> อ๋อโอเคโอเค
เพื่อหยิบขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอาไปล้างตัวมันจะมีไขมีอะไรที่อยู่ในท้องแม่
อ๋อโอเค
ใช่ ซึ่งพอได้ยินได้เห็นโอ้โหตอนนี้ใจมันเต้นปับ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 
อ่าอ่า
มันไม่ไม่เป็น moment ที่คือถ้าใครไม่เจอไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันสวยงามและ positive แล้วแล้วที่เจ๋งที่สุดก็คือโรงพยาบาลนี้บอกว่าก่อนคลอดให้คุณแม่แต่งหน้า
โอเค อ๋อ โอเค
เพราะว่าเพราะว่ามันน่ารักตรงที่ว่าคือเราเซตไปแล้วว่าเดี๋ยวพอลูกคลอดเสร็จต้องมาถ่ายรูปกัน
อ่า อันนั้นคือลง INSTAGRAM
ลง INSTAGRAM เพราะทุกคนบอกเฮ้ยทำไมคุณแม่หน้าเป๊ะจังวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเออ
<laughs> เออ เออเข้าใจได้
ที่นี่มัน ที่นี่เจ๋งมากเป็นพูดได้พูดได้โรงโรงพยาบาล
เออ
บี เอ็น เอช
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนๆรุ่นน้องรุ่นพี่อะไรคลอดที่นี่หมด
ครับครับทีนี้ไอ้
นะฮะ
moment ตอนที่เราได้อุ้มลูกครั้งแรก
อ่าฮะโหยิ่งยิ่ง
โถเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็เนี่ยยิ่งขนลุก
คือตอนแรกเราได้ยินเสียงเนาะได้เห็นหน้า
ได้ยินเสียงคือคืออย่างนี้พอเขาล้างตัวเสร็จเนี่ยเขาจะอุ้มเลย
เออ เออ
เขาบอกคุณพ่อคุณแม่จับเลยเราก็
เออแต่ พอตอนนี้เราได้สัมผัสแล้วอะ
เรา สัมผัสละแล้วก็เห็นหน้าใกล้ๆอ่ะ
อ๋อไอหัวใจที่มันเต้นตุบตุบ
โอเค มันตุบเข้าไปอีกฮะ
อ๋อมันตุ๊บอ๋อตุ๊บหนักกว่าเดิมอ๋อตุ๊บหนักกว่าเดิม
ตุบแรงหนักกว่าเดิม ตุบตุบโอ้โหแบบเหลือเชื่อ
ตุ๊บหนักกว่าเดิม แล้วปิ๊บได้สังเกตหน้าภรรยาไหมว่า
โอ้เขายิ้มเขายิ้มเพราะว่าเขากลัวไม่สวย
อ๋อโอเค โอเค
ไม่หรอกไม่หรอกไม่เขาเขาเขาก็เขาก็เขาก็ดีใจมากเขาก็ดีใจมากเพราะว่าคืออย่างที่บอกเขาเป็น
มีความสุขอืม
working woman แต่เขาเขาก็ตอนนี้พอเขาได้ได้ได้รู้ว่า moment การเป็นแม่เนี่ยมันเฮ้ยมันมันมีความสุขสุดๆอีกแบบนึง
อืม อืมทีนี้เรามาพูดกันถึง moment ของการเลี้ยงลูกบ้าง
อ่ะเลี้ยงลูก
ความเป็นพ่อของปิ๊บออกเลยไหม moment ตอนนั้น
ออกเลยเพราะว่าตั้งแต่พอพอคลอดเสร็จเนี่ยก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลจำได้ว่าอยู่สี่คืน
อืมอืมอืมก็นานนะ
นะ ก็คือทุกๆสามชั่วโมงเนี่ยเขาจะเข็นลูกมา คือลูกนี่จะอยู่ในตู้อยู่
อ๋อ
จำได้ไหมที่ผมบอกคุณยุทธว่าเขาอยู่ในตู้
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
พอทุกสามชั่วโมงจะต้องเข็นมาบอกเข็นมาทำอะไรมาให้มาดูดนมแม่
ครับ อ๋อฮะ อ๋อ
ผมก็ฟิตเลยผมก็แบบเอาว่าต้องตื่นมันทุกชั่วโมงอะ หมายถึงว่าตื่นมันทุกครั้งต้องมาต้อง
<laughs> โอเค อ่าอ่าอ่า
ต้องมาให้กำลังใจแม่ต้องอะไรนะฮะ
อ๋อเออ
ฉะนั้นคุณคิดดูว่าตอนวันนี้มันที่อะไรไม่รู้
เออ
เอ่อตั้งแต่วันที่เจ็ดผมยังไม่ได้รู้จักกับคำว่านอนอิ่มคืออะไร
เข้าใจได้
ใช่ไหมคือเราแต่แต่โอเคหลังๆนี่เริ่มเริ่มผ่อนคลายขึ้นได้นอนมากขึ้น
เออ เออเออ
แบบเพราะว่าเพราะว่ามีมีอีกอันนึงที่ที่จะต้องฝากบอกไว้ก็คือเรื่องของพี่เลี้ยงเด็ก
อ่าอ่า
ซึ่งซึ่งตอนนี้เพิ่งมาลงตัว
ครับ
เปลี่ยนไปเจ็ดคนคุณนี่ดู
<laughs> แล้ว
สุดยอดเลย
ที่ที่เปลี่ยนนี่เพราะลูกเรางองแงด้วยไหม
ไม่หรอกไม่หรอกมันมันมันคือตอนแรกคุยกับพี่ชายคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าเอ้ยทำไมมันต้องเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นพอเรามาเจอกับตัวเรารู้เลย
หรือยังไง อืม อืม
จะถูกกับภรรยาเราไหม
อ
ความสะอาดได้เปล่า
ืมอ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 ืม
ใช่ป่ะ บางคนก็มัวนิ่มมาเลย
อืม
โอ้ต้องอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อืมอืม
แต่แบบ จริงเหรอ <laughs> มันมั่วมัน
<laughs> เออ
คือคือคือคนพวกนี้เขาเขาจะได้เงินเดือนค่อนข้างสูงกว่ากว่า rate ปกติ
อืมเข้าใจอืม
เพราะว่าเขาต้องอยู่กับลูกเรายี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยบางคนก็จะบอกเอ้ยฉันอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอมาดูจริงๆเฮ้ยมันไม่อย่างนั้น
อืมอืม อ่าใช่เข้าใจได้
เออมันมันไม่ได้โม้อย่างที่คุณคุยไว้
ก็คือต้องหาคนที่ถูกจริตอะนะอืมอืมทีนี้ตอนที่ลูกร้องไห้งอแง
โอ้โหยากมากยากมาก อ่ะ
เราหงุดหงิดบ้างไหมเราเรารู้สึกแบบ
มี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 แต่ว่าแต่ว่าพอเห็นหน้าเขาก็จะหาย
อ๋อ
นึกออกป่ะอย่างเช่นตลกมากคือผมไปหาหมอที่หลังจากที่เราคลอดเสร็จเราจะมีไปครบหนึ่งเดือนต้องไปหาคุณหมอท่านหนึ่ง
ครับ
ชื่อคุณหมอธิดาวันพูดชื่อได้แล้วก็
อ่าอ่า
คุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยลูกร้องไหมบอกร้องครับ
อืม
บอกเนี่ยคุณปิ๊บอุ้มเลยเราก็อุ้มยืนตรงเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
คุณหมอบอกอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูคุณหมอก็ส่งลูกให้ส่งลูน่าให้คุณหมออุ้มคุณหมอก็อุ้มอยู่คุณปิ๊บแล้วก็ลูน่าก็ร้องอย่างเลยคุณหมอก็บอกอยากรู้ไหมว่าทำไงแล้วเขาจะหาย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 ร้องได้
อืม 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 อืม
คุณหมอย่อเข่าครับ
อ่าโอเค
แล้วเฮ้ยคุณหมอมุดไปไหนวะ <laughs> คุณหมอย่อเข่า
เออแล้ว
แล้วพอลุกขึ้นมาอีกทีเด็กหยุดร้องไห้คราวนี้ผมกลับบ้านไป ไอ้ไอ้ไอ้คุณดวงก็บอกเฮ้ยคุณปิ๊บเป็นอะไรวะ ขึ้นลง
สารสารวันเตี้ยลงเลยมึงทีนี้
โอ้โหจนเข่าจนเข่านี่ไม่รู้มันจะพังไปถึงไหน
เออ เออเออเออ
<laughs> ไอ้เข่าที่เล่นฟุตบอลอยู่มันเลิกเอียดอาร์เอียดอาร์ละอืมอืม
ทีนี้เมื่อกี้คุยกันถึงต้องตื่นทุกสามชั่วโมง
ทุกสามชั่วโมงนอนน้อยมากนอนน้อยมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันจะมีเทคนิคง่ายๆก็คือว่าพอลูกคุณหลับอ่ะ
อืม
นึกออกไหมพอสามชั่วโมงคุณตื่นมาให้เขาให้นมเขาพอให้นมเขาคุณกล่อมอีกประมาณพี่ผมเชื่อว่าสักประมาณสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาที
อืม อ๋อ อืมเขาก็จะนอน
หรือชั่วโมงหนึ่งอะเต็มที่เขาจะนอนแล้วเพราะเด็กอ่อนเนี่ยเขาจะนอนเร็ว
อืม อืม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 
อิ่มละหลับอิ่มแล้วหลับพอหลับเสร็จเนี่ยผมรีบขึ้นเตียง
อืม
<laughs> เก็บชั่วโมงนอนทันทีเก็บชั่วโมงนอนทันทีแล้วแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณไม่ไหวเนี่ยคุณต้องรีบหลับทันทีเพราะว่าถ้าคุณไม่สบายก็เดี๋ยวไปติดลูกอีก
<laughs> เก็บแต้มอ่าอ่าอ่าอืม อืมเข้าใจได้
ฉันคุณฉันฉันฉันร่างกายต้องต้องดูแลสำคัญมาก
อืมก็คือไอ้ไอ้ทุกสามชั่วโมงมันก็เหมือนกับเป็นการจัดตารางเวลาในการเลี้ยงของเราอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โหคือ คุณคุณต้องมีระเบียบวินัยสุดๆ
คือเพื่อนผมคนนี้เลิกบูไปแล้วครับตอนนี้
<laughs> เลิกแล้วฮะเลิกแล้วฮะเลิกแล้วฮะหยุดแล้วฮะ
<laughs> ตอนนี้เลิกบูไปแล้ว จากที่ฟังฟังนี่เลิกบูแน่นอน
เลิกบูแล้วฮะเลิกบูแล้วฮะ
ฮะ ทีนี้เนื่องจากเอ่อเราเป็นนักดนตรีเนาะกล่อมลูกนอนเรามี
อ่ะ
moment ยังไงไหม
มีมันตลกมากเพราะว่าตอนที่อุ้มเขาเนี่ยเริ่มเริ่มคิดถึงจังหวะกลองละ
อ๋อโอเค
ตลกมากแบบตึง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 เฮ้ย
เออเออ
อีกสักแป๊บลูกมันหลับจริง Groove is in the heart ก็คือหมายถึงว่ามีจังหวะในหัวใจเนี่ยแต่แบบเออเริ่มขยับแต่ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงนะ
อ่า
<laughs> คือคือคือต้อง
ไม่ได้แบบเอากลองออกมาตีให้เขาฟัง
อ่าแบบไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นคือเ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 ออะไรเงี้ยบางทีก็เดินค่อยๆย่อค่อยๆอะไรเออเฮ้ยเขาหลับ
อ่า อ่า ความเป็นพ่อสูงมากนะครับเพื่อนผมคนนี้
ศิลปินมีมีมีศิลปินมาช่วยได้มีความศิลปินมาช่วยได้
พอเรามีลูกแหละ
อ่ะฮะ
เราอยากจะรู้ว่าวิถีชีวิตของของปิ๊บแล้วก็ดวงเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะ
โอ้โหจากหน้ามือเป็นหลังมือฮะจริงๆจริงๆไม่หรอกเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือคือมันค่อยๆปรับนะเพราะว่าตั้งแต่อย่างที่บอกยุทธก็คือว่าอ่ะตั้งแต่สายบูต้องเริ่มดูแลตัวเองละเพื่อเอาให้ร่างกายให้พร้อมเพื่อที่จะมีร่างกายที่ดีที่สุดเพื่อในการมีลูก
อื มอืม อืม อืม ครับ
นึกออกไหมฉะนั้นมันจะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆในการทำตัว
ครับ กลัวความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นไหมเพราะว่าเราเราเป็นสายบูเนาะภรรยาก็สายเออ
เออไม่กลัวนะ ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกล่ะคือเราเรารู้มาอยู่แล้วว่าที่เราบู๊มาหรืออะไรมันมันมันมีจุดเลิกลาได้มันมันมีแต่เรื่องดีนะผมว่ามันมีแต่เรื่องดีทั้ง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 กายและใจ
อืม อืม ทำได้ทุกอย่างเพื่อเขาละ
ใช่ใช่คือคือไอ้เรื่องบู๊มันมันน้อยลงละ
ตอนเนี้ย คือ เออเออ
มันผ่านมาหมดละ
เพราะฉะนั้นไอ้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตก็ก็ไม่ได้สาระสำคัญละ
ไม่ใช่สาระสำคัญละ
อืมอืม
ใช่แค่คีปแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็อยู่กับเขาให้นานที่สุด
อืมทีนี้ในฐานะของความเป็นพ่อบ้าง เนาะเราได้ลูกสาวเนาะ
อ่าฮะลูกสาว
<laughs> ผมผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนก็คงจะมีความกลัว
<laughs> ถามว่ากังวลหรือกลัวไหมผมผมไม่ยังยังไม่อยากรู้สึกอะไรตรงนั้น
อืม
เอ่อเดี๋ยวให้มันมาถึงแล้วค่อยว่ากัน <laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันก็มันก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดาแหละเป็นห่วงเป็นธรรมดาเออ
<laughs> เออเนาะลูกสาวอ่ะลูกสาวอ่ะ
แต่ว่าก็พยายามนะทุกอย่างหมายถึงว่าทางสายกลางถ้าคุณไปอะไรกับลูกมากเกินไปมันก็ไม่ดี
อืม
หรือว่าถ้าน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยหลักหลักพระพุทธเจ้าก็ดีที่สุดก็จึงทางสายกลาง
อืม อืมอืมอืมก็คือถ้าเกิดมันเกิดแล้วเราค่อยไปแก้
นะฮะ ใช่
เออเราเราเพียงแต่ว่าเราปฏิบัติตัวให้ให้
ใช่ ธรรมชาติที่สุดธรรมชาติที่สุดเพราะว่าถ้าคุณยิ่งไปทำอะไรเดี๋ยวไปหวงไปอะไรลูกก็มีปัญหาอีก
วางแผนเออ อืม อืม
อย่าอย่าไป ลงไปที่ลูกไม่ดีนะฮะ
อืมอืมอืมถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายเราก็ปฏิบัติอย่างนี้เหมือนกัน
ก็อย่างนี้เหมือนกันใช่
อืมเดินทางสายกลาง
ใช่
อืมดีนะดีดี
ดีที่สุดแล้วผมว่า
ดีมากๆเลย
อ่า
พูดถึงความสวีท
ความสวีท
<laughs> นึกออกไหมว่าความสวีทที่มีให้กับภรรยา
อ่ะฮะ
ทีเนี้ยเห็นเขาผมเคยได้ยินมานะครับว่าว่าหลังชีวิตแต่งงานก็แบบนึง
อืมอืม อ่าอ่า
ชีวิตหลังมีลูกก็อีกแบบนึง
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ไอ้ความสวีทตรงนั้นเนี่ยของปิ๊บกับดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่า
คือของผมมันคือของผมเนี่ยคือคือจะท่องไว้ในใจเสมอว่าอย่างดวงเนี่ยเขาจะเสียสละมาก ใช่ไหมเพราะเขาทั้งท้องทั้งต้องดูแลตัวเองมากกว่าเราเยอะเพราะเขาเป็นคนอุ้มอ่ะนึกออกป่ะฉะนั้นฉะนั้นสิ่งเดียวที่ผมจะท่องไว้เสมอคือ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
support ภรรยาและดูแลลูกให้ดีที่สุด
อื มน่ารัก
นึกออกป่ะ เอาแค่สองคนเนี้ยเอาให้เอา อย่างอื่นช่างก็ต้องลดบทบาทลงนึกออกป่ะ
<laughs> เออ เออเพราะฉะนั้นความสวีทเราก็เต็มที่
มีแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าก็คือแบบเฮ้ยเป็นไงบ้าง take care ตลอดอะ
อืม
เชื่อไหมอาหารเช้าที่ผมลงไปทำให้ภรรยาทุกวัน
โอ้โห
เออยกยกเว้นวันนี้คุณเชิญผมมา
<laughs> ขอโทษด้วยนะครับความความผิดผมเองนะครับ
พูดเล่นฮะ บอกทำไมไม่ทำขนมปัง
เออเออ
บอกอ๋อพี่ยุทธพี่ยุทธนำ <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่น
<laughs> แล้ว แล้ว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 อย่างนี้ปิ๊บมีความรู้สึกว่าภรรยารักเรามากขึ้นไหม
คือมันต้องมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอะคือมันรักขึ้นไหมก็คงก็คงรักกันอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันต้องเป็นทีมเวิร์กเนาะ
อ่าอ่า อืมอืมอืม อืม
คือคล้ายๆว่าเราก็อ่ะดวงเนี่ยอย่างตอนนี้เขาจะเรียกว่าเขาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าอยู่ไฟอยู่ไฟคือหมายถึงว่าเป็นเป็นวิธีโบราณคุณจะต้องแบบ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แก้ช้ำในอ่ะเวลาคุณ
อ๋อโอเค
คลอดลูกมาข้างในก็จะมีมดลูกที่มีแผลข้างในมีเลือดออกเลยเขาก็จะต้อง
อ่า อ่า
อะไรนะอบสมุนไพรอะไรอะไรหลายๆอย่าง
อ่า
นะฉะนั้นพอเขาอยู่กับคุณหมอที่อยู่ไฟ
ครับ
เราก็ต้อง มีทีมเวิร์กมานั่งเฝ้าลูกนั่งทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยอ่าแต่ของผมไม่โชคดีเพราะว่ามีก็อยู่บ้านคุณแม่ยายแม่ดวง
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคมีอ่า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 โอเคก็ผ่อนเพลา
แม่ดวงก็จะช่วยอีกอ่า มีพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนอ่าก็เนี่ยแหละอยู่กันแค่หกชีวิตเนี่ย
อ่า อ่าก็สลับตารางเวลากันช่วยกันดูแล
สลับกันไปทีมเวิร์กฮะทีมเวิร์กจริงๆ
ทีมเวิร์กอืมน่ารัก
ถ้ามันเออมันดีดีดี
อืมอืมอืมเห็นบอกว่านอกจากทำงาน
อ่ะฮะ
ที่เป็นนักดนตรีแล้วปิ๊บยังทำงานอย่างอื่นด้วยเป็นด้านการศึกษาอีก
อืม ใช่มีออฟฟิศที่บ้านเลยก็คือแนะแนวการศึกษาคือภรรยาดวงเนี่ยเขาเขาจบสายแฟชั่นปริญญาโท ซึ่งโรงเรียนเขาเนี่ยดังมากๆดังมากๆนี่คือหมายถึงว่าติดหนึ่งในสิบของโลก
อืม อืมอืม โอ้โหอืม
ชื่อชื่อขอพูดชื่อแล้วกันชื่อ Istituto Marangoni
ได้ อ่าโอเคภาษาฝรั่งอ่าอิตาลีอ่าโอเค
นะฮะ อิตาลีตอนนี้มีเก้าเมืองทั่วโลก campus
เอา อ๋อ right อืม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราเราเราจะส่งเด็กไปเฉพาะวิทยาเขตของยุโรป
โอเค
ก็จะมีมิลานฟลอเรนซ์
อ่า
แล้วก็มีลอนดอนกับปารีสนะฮะ
โอเคอันนี้คือไปเรียนไปเรียนดีไซน์
แฟชั่นกับดีไซน์แต่ของผมเนี่ยก็คือได้ดูอีกสองอันด้วยก็คือชื่อ
อ๋อ
Domus Academy ซึ่งเด็กศิลปากรรู้จักหมด
อืมอืม
อาจารย์ศิลปากรที่จบมาเยอะมาก
อืมอืม
แล้วเขาก็จะมีโรงเรียนน้องชายชื่อนาบ้า นะฮะ
ครับ
ฉันแค่สามโรงเรียนเนี้ก็ก็แทบจะลมจับแล้ว <laughs> หมายถึงว่า
<laughs> แล้วยังมียังมีภรรยาที่อยู่ไฟมีลูกที่เพิ่ง
อย่างผมยก อย่างผมอย่างผมยกตัวอย่างคือแต่ละมหาลัยผมคุยกับเด็กประมาณสมมุติว่าผมมีเด็กที่อยากไปเรียนกับผมประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คน
โอ้โหอืมอืมอืม
นะต่อโรงเรียนฉะนั้นครับอย่างนี้นะครับนี่นั่นแหละนั่นนะฮะ
<laughs> แล้วจัดสรรเวลายังไงฮะปิ๊บ
ตอนนี้ทุกเวลาเนี่ยคือเป็นเงินเป็นทองเวลานี่สำคัญที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปคุยงานหลังจากคุยกับคุณยุทธเสร็จผมก็ต้องไปคุยเรื่องการศึกษาต่อที่เราต้องจัดสรร
อืม แสดงว่าตอนตอนตอนที่เรามีลูกก็ มีผลกระทบกับงานเรามากไหมมั้ย
ก็ก็จริงๆโชคดีอย่างที่บอกคือเราจะตื่นเช้าขึ้นสมมติลูกตื่นตีห้า
อืม อื
ใช่ไหมให้นมให้อะไรเรามานั่งเฝ้าเรามานั่งเฝ้าต่อให้พี่เลี้ยงไปพัก
มอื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 ม อืม อืม
เราเริ่มทำงานเลย
อ่าโอเค
เริ่มทำงานเลย
<laughs> time management ว่างั้น
อ่าเราเราก็จะนั่งทำอย่าเพิ่งตื่นนะลูกอย่าเพิ่งตื่นหลับ
อ่า อ่า <laughs> โอเค
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าฉะนั้นฉะนั้นมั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 นจริงๆบอกว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนเนี่ยถ้าคุณ
โอเค
จัดสรรเวลาให้ดีคุณทำได้
เออเออเออโอเค
<laughs> มันมาก
คือคือเพื่อนผมคนนี้กลายเป็นคนแบบสายบูนี่กลายเป็นคนละคนเลยนะครับคือจริงๆแล้วผมไม่ได้เจอกับปิ๊บนานนานพอสมควรเลย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งชีวิตเขาเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับ
อันนี้บูอีกแบบ
เออบูเอ่ออันนี้บูอีกแบบหนึ่งทีนี้เอ่อพูดถึงในเรื่องของความรักที่มีให้ลูกเนี่ย
ฮะ
มันอธิบายได้ไหมคือคือผมได้เคยได้ยินว่า unconditional love ตรงนี้เนี่ยมันมันมีจริงไหม
มันมันมันเป็นงั้นจริงๆคือมันมันคือคือจะให้พูดว่าโอ้โหมันรักแค่ไหนมันพูดไม่ได้ละ
มันวัดกันไม่ได้
วัดกันไม่ได้เลยแต่มันเต็มเปี่ยมในข้างในจิตใจมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกพอเลี้ยงลูกเองตั้งแต่เพราะว่าตอนตอนก่อนออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมก็จะต้องเข้าคอร์สกับคุณดวง
อืม อ๋อ
อาบน้ำลูก
โอเค
อ่า
<laughs> โอเค
ไล่ตั้งแต่ตาเลยเช็ดตาแคะหูแคะจมูก
แคะสะดือ
แคะสะดือทุกอย่างล้างหมด
เช็ดขี้
เช็ดขี้เช็ดทุกอย่างนะฉะนั้นฉะนั้น
ฝึกฝึกอยู่นานไหม
เขาให้ฝึกแค่วันเดียวไม่กี่ชั่วโมงแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะมาขอความรู้เพิ่มกับพวกพี่เลี้ยงเด็กนี่แหละ
อ๋อโอเค อ๋อ
อ่ อะไรอย่างนั้น
แล้วก็เราก็มาฝึกปือฝีมือกันที่บ้าน
ใช่ฉะนั้น ฉะนั้น <coughs> สิ่งที่ <coughs> ชอบชอบกับหัวหน้าพยาบาลที่อยู่ที่โรงพยาบาล บี เอ็น เอช มากเขาพูดเลยว่าถ้าเกิดวันไหนคุณยังไม่ได้พี่เลี้ยงที่คุณถูกใจอ่ะคุณต้องลาอาบน้ำลูกให้เป็น
ครับ อ๋อ
<laughs> จริงเปลี่ยนมาเจ็ดคนแล้ว
<laughs> โอเค โอเคโอเค
อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นฉะนั้นทุกอย่างมันสำคัญหมดโดยการที่คุณจะต้องลงมือเองเลี้ยงลูกเอง คุณมีเงินคุณก็
อืมอืม
มันซื้อไม่ได้อ่ะคุณต้องทำให้เป็นอ่ะ
อืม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 
ใช่ไหมฮะ
คำถามสุดท้ายครับปิ๊บ
ครับครับครับ
นะครับผมรู้ว่าปิ๊บต้องรีบไปนะครับ <laughs> ปิ๊บต้องไปทำงานต่อ
ยินดีฮะยินดี
เอ่อสำหรับปิ๊บเนี่ยนะครับเอ่ออะไรคือความหมายของความเป็นพ่อครับ
ก็ถ้าพูดง่ายๆคือการให้
อื
ก็เสียสละแล้วก็ให้มันให้ได้หมดแล้วอ่ะยุทธนึกออกมาเพราะว่าเด็ก
ม อืมอืม ผมขออีกทีได้ไหมอะไรคือความหมายของความเป็นพ่อครับ
ผมว่าก็คือการให้ โอ้โห โอ้โหนี่มีเตรียมตบมือ
<laughs> โอเคโอเคต่ออ่าต่อ
ก็คือการให้และเสียสละแหละผมว่าแล้วก็มันเพราะเราก็นะอีกสักแป๊บพอลูกโตสมมติคุณหกสิบผมก็อาจจะนั่ง
อืมอืม
ไปปลูกต้นไม้คุณยุทธก็ได้ใครจะรู้
<laughs> เต็มห้องไปหมดเลย
คือหมายถึงว่ามันเออมันไม่ต้องมันไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะมันไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
เออ อืมอืม
คือตอนนี้มันก็ให้ลูกอย่างเดียว
อืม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 
นึกออกไหมก็ลองแล้วพอตอนนี้พอนึกถึงตอนที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามามันก็เออมันก็ เราคุณก็ต้องซาบซึ้งนะ
อืม อืมอืมอืมน่ารักมากเลย
อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ นี่แหละการให้และเสียสละจบ
อืมดีมากๆทีนี้ก็อยากให้ปิ๊บฝากถึงครอบครัวนะครับที่ที่เขาอาจจะมีลูกยาก
นะฮะ ฮะ อือฮึ
หรือว่าเพิ่งแต่งงานกันสักพักแล้วแต่ยังไม่มีลูกเลยตรงนี้อยากให้ปิ๊บพูดให้กำลังใจกับครอบครัวนั้นๆหน่อย
คือจริงๆอย่างง่ายๆอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าหาข้อมูลให้เยอะที่สุด
ครับ
เอาคนรอบตัวคุณก่อนเลยอย่างผมเนี่ยผมจะปรึกษาพี่ชาย
อืมอืม
เพื่อนสนิทนึกออกไหม
อืมอืมอืม
อ่ะอันนี้จะได้ข้อมูลที่ดี
อืม
นะฮะอย่างเพื่อนอย่างญาติสนิทอีกคนหนึ่งที่คุณรู้จักคุณแท็
อ๋อแททแทท
เพราะว่าของเขาเนี่ยสามลูกสามคนแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> ฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงสุด
เออเออ
ฉะนั้นคนที่สูงสุดแล้วคุณสนิทเนี่ยเขาจะรู้ใจคุณเลยว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
แล้วมันจะง่ายขึ้นเยอะ
อืมอืม
พอคุณไปเห็นคุณได้เจอของจริงอ๋อ มันเหมือนที่เขาบอกเลย
อ่า
อ่ะอย่างที่สองก็คือหาความรู้เพิ่มก็คือจากแอปพลิเคชันโอ้เดี๋ยวนี้คุณหาข้อมูลง่ายมาก
ครับ อืมอืมใช่
ก็ไปถามเลยแอปพลิเคชันไหนดีคุณอ่านเฮ้ย มันตรงตรงกับลูกเราหมดเลยผมจะยึดติดกับแอปนี้เลย
อืม อืม
<laughs> คุณนึกออกป่ะ
<laughs> โอเค
นะฮะอย่างที่สามก็คือเจอหมอที่ถูกจริตอ่ะ
เออ โอเค
เอ่อเพราะว่าถ้าไม่ถูกจริตคุณจะรู้สึก ไม่
อืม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 ไม่ถูกคอพูดกันไม่รู้เรื่อง
uncomfort อ่ะ นึกออกป่ะ มันมันมันเออคุณจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน ทำไมมันต้องไม่ทำไมเขาไม่อธิบายเลยเฮ้ยจะถามปรากฏหมอบอกเดี๋ยวหมอต้องไปรักษาคนแล้วบอกอ่ะ
อืมอืม
เฮ้ยกลับมาก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> เออเออ
ฉะนั้นฉะนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพยายามหา opinion เยอะๆ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเอาเอาซอสที่คุณไว้ใจแล้วคุณก็แล้วคุณ ผ่อนคลายอะ
อืม
อะไรอะไรที่คุณถามแล้วเขาไม่เล่นกับคุณคุณตัดไปเลยเอาเอา
แล้วเราต้องอดทนได้ไหม
ต้องอดทนแล้วก็แล้วก็ ไม่รู้นะถ้าเป็นผมเนี่ยเอาใจอยู่ตรงกลางอย่างที่บอกปฏิบัติธรรมนี่ช่วยคุณได้เยอะมาก
อืมอืม อืมอืม
เพราะไม่งั้นคุณจะว้าวุ่นไปเลย
อืม
<laughs> คุณจะอาจจะเป็นคนบ้าไปเลยก็ได้คือคือคุณต้องคือทำของผมนี่คือทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ตรงกลาง
เออเออ ครับ
เพราะว่าอย่างตอนที่ภรรยาทำ IVF อย่างโดนทำ IVF เกิดอะไรขึ้นมาเลยแต่เขามันยังไม่ได้มีอะไรเกิดเลยคุณก็ไปกังวลละ
<laughs> เข้าใจ
ฉะนั้นฉะนั้นมันจะมีแต่ข้อเสียใช่ไหมฉะนั้นฉะนั้นคุณจะต้องอยู่ตรงกลางให้มากที่สุด
เออเออ ครับ
จิตคุณต้องตั้งสติอะ
ได้
เนาะป่ะ
อืมอืมโอเค
อันนี้คือฝากไว้เลย
ก็เอาละครับเราก็พูดคุยกันมาสักพักแล้วนะครับกับคุณพ่อป้ายแดงรูปหล่อคนนี้นะครับก็พอผมได้ฟังเรื่องราวของปิ๊บเนาะผมมีความรู้สึกว่าผมรู้สึกตื้นตัน
ฮะ
นะครับ
ดีฮะขอบคุณฮะ
เพราะว่าปิ๊บก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาโหมากมายเลยกว่าจะได้ลูน่าเนี่ยเนาะ
เยอะเยอะเยอะ ใช่ใช่
เราเราสุดท้ายนี้เนาะเราขอให้ให้ปิ๊บกับดวงนะครับมีความสุข
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
นะครับแล้วก็สนุกกับการเลี้ยงลูกในทุกๆวันแล้วกัน
ๆแน่นอนฮะ
นะครับแล้วก็
มาก
ขอเป็นกำลังใจให้ปิ๊บกับดวงด้วยนะครับก็สำหรับ
ขอบคุณครับ
อี พี นี้นะครับเราคงจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณปิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการนะครับ
ยินดีมากๆฮะ ยินดี
The Moment Podcast นะครับ
ยินดีฮะ
ก็สำหรับคุณพ่อมือใหม่ท่านอื่นๆนะครับถ้าใครก็สามารถเข้าไปแชร์โมเมนต์ต่างๆของคุณได้นะครับได้ทาง Facebook Instagram นะครับ at m podcast dot co นะครับ แล้วก็ทาง YouTube ของเราด้วยนะครับที่ The Moment Podcast นะครับก็สำหรับวันนี้เราก็คงลากันเพียงเท่านี้นะครับปิ๊บขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตอนช่วงที่เขาท้องเนี่ยคืออารมณ์เขาน่าจะแปรปรวนป่ะเพราะว่าฮอร์โมนมันจะ
ดังพายุฝนอารมณ์ดังพายุฝนคือมันจะโหมกระหน่ำมากคือเป็นฮอร์โมนอ่ะคุณยุทธแล้วก็แต่ว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเรา
ไป เออ
ตอนช่วงก่อนมีลูกอะไรเราก็ไปปฏิบัติธรรมเมียพาไป